โอเค record นะคะ อ่ะก็เหนือก่อนเลยค่ะยังไงคะวันนี้ซีรีส์สำเร็จเรียบร้อยตื่นเต้นไหมถามก่อน
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็ ไม่รู้ว่ามีเขาจะพูดจริงๆเพราะว่าเหมือนฝันเป็นจริง
อืม
จากวันแรกที่เหนือได้อ่านนิยายเรื่องนี้ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของคุณผู้หญิงนะคะก็ ไม่คิดเลยว่าจะมามีถึงวันนี้ที่แบบมีคุณควีนมีกองทัพมีพี่สาวมีพี่เข้มมีพี่คิงแล้วก็มีโบนิตานะคะก็คือ แบบภาพในฝันคือแบบว่าในหัวคือออกมาแล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้ดูแล้วเร็วๆนี้เออไม่ใช่เร็วๆนี้สิวันที่ 5นี้อะค่ะ
อืม อ่า ห้า พูดถึงความตั้งใจทำไมถึงอยากทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับ
คือด้วยความที่คุณแม่เนี่ยก็เป็นผู้จัดอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะแล้วเนี่ยก็เหมือน
อืม
inspire เรียกว่า inspire
แรงบันดาลใจ
ได้แรงบันดาลใจใช่ค่ะได้แรงบันดาลใจจากคุณแม่ด้วยรวมถึงเนี่ยก็เหมือนก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วเราก็เห็นเอ้ยเทรนด์ช่วงนี้เอ้ยมันเป็นยูรินะยูรินะเนี่ยก็เลยอ่านลองศึกษาดูแล้วก็เฮ้ยเรามาเจอเรื่องคนโปรดของควีนแล้วเราก็
อืม
มีน่าสนใจมากเลยรวมถึงตอนนั้นคุณแม่ก็แบบว่าเฮ้ยอยากลองแบบทำอะไรไหมอยากลองแบบทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันไหมตอนนั้นเนี่ยก็เลย ตอนนั้นไม่ได้มีอะไรทำมากก็เลยแบบอ่ะลองดูแล้วกัน
อืม
ลองดูสักตั้งแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะคุณแม่ก็ช่วย support อยู่แล้วคุณพ่อก็ช่วย support ก็เลย ได้มาเป็นคนโปรดของควีนหรือว่า Dangerous Queen The Series ค่ะ
ขออนุญาตถามใน part ของผู้จัดหน่อยเนาะเป็นผู้จัดเรื่องแรกอะยากไหมต้องถาม
ยากมากแล้วก็เหนื่อยมากค่ะแต่ว่าคือหลังจากที่คือได้เห็นผลงานออกมาได้เห็นทั้งทุกคนทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนเต็มที่ มันหายเหนื่อยเลยนะ แล้วคือแบบใน moment บางทีใน moment เราก็แบบบางทีเราก็ท้อเหมือนกันนะเราแบบ ไม่ไหวแล้วว่าแต่ว่าแบบด้วย เราเห็นความพยายามเห็นความตั้งใจทุกคนความทุก support ทั้งทุกคอมเมนต์ทั้งจากแฟนคลับหรือจากคุณแม่และทุกคนอ่ะมันทำให้เราแบบใจฟูเราก็ มันหายเหนื่อยคือทุกอย่างคือหายเหนื่อยแบบปลิดทิ้งไปเลยหลังจากที่เราได้แบบเห็นความตั้งใจทุกคนแล้วเพราะว่าเหนือก็ตั้งใจมากและอยากทำให้ทุกอย่างออกมาดีมากๆใช่
เนาะ เห็นบอกว่าทำตั้งแต่ขั้นตอนแรก ตั้งแต่เลือกนักแสดงเองอะไรเองหมดเลย
ใช่เหนือลงเองทุกอย่างด้วยความที่อาจจะเป็นเหนือตั้งใจมากๆแล้วมันเป็นเรื่องแรกของเหนือเหนือก็อยากที่จะเรียนรู้ทุกๆขั้นตอนในการที่เราจะสร้างซีรีส์หรือว่าหนังหรือละครเรื่องนึงขึ้นมาเนี่ยก็เลย ลงแรงทุก แบบทุกข้อใช่หนูแบบติ๊ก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 เป็นคนแบบ
detail
approve ทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวต้องถามเลยว่า choose มายังไงคะนี่
คุณควีนใช่ไหมคะ
ใช่
หนาไถ
อ่ะเหรอ
IG เจอแล้วคือตอนนั้นอะตอนที่หนาหาคุณควีนคือตอนแรกหนาก็แบบเอ๊ะหรือว่าเหนือจะได้เป็นคุณควีนดีนะสักพักหนึ่งก็ ไม่น่ารอดอ่ะงั้น เราลงไปบนนิตาละกัน
อืม
แล้วก็เลยเราต้องเฟ้นหาคุณควีนของเรา เราก็เลยไทย IG ค่ะแล้วคือเหนือเจอแตงกวาเป็นคนแรก ในที่เหนือทักเลยนะคะว่าเป็นคนแรกแต่วันที่ cast คือแตงกวามาเป็นคนสุดท้ายแล้วเกือบมาไม่ทันแล้วคือวันนั้นน่ะเหนือแบบ คือก็แบบมาประมาณ10กว่าคนได้แล้วเหนือก็เหนื่อยวันนั้นคือเหนื่อยมากแล้วเหนือก็แบบ เฮ้ยเรายังไม่เจอคุณควีนในใจเราเลย
อ่า
จนน้องมาแบบว่าตอนแรกแบบน่าจะมาไม่ทันแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบยังขอให้มาเพราะว่าเป็นคนแรกที่เข้าสะดุดตาด้วยก็เลยอยากให้มาให้ได้ก็เลยพยายามรอจนน้องก็มาถึงแล้วก็ นั่นแหละเราก็เลยแบบคือ moment แรกที่น้องเดินเข้ามาเดี๋ยวก็แบบ นี่แหละคุณควีนของน้องเบฟ
ก็คือรู้เลย
รู้เลยเรารู้ในใจอยู่แล้วว่าเราแบบ จิ้มแหละจิ้มแหละแต่ว่าก็อ่ะโอเคก็ทำตามขั้นตอนไปก่อนใช่ค่ะแต่ในใจคือเราแบบปักละ
ตอนแรกที่เห็น เราสะดุดตายังไงไถไอจีแล้วเจอสะดุดตาเลยปิ๊งเลย
ใช่ค่ะปิ๊งเลยคือเห็นจากรูปน้องด้วยความที่คือน้องก็คือ
รูปเป็นรูปเจ้าสาวด้วย
ใช่เป็นลุคเจ้าสาวน้องเขาก็เคยเหมือนเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็น
นางแบบ
นางแบบแต่งหน้านางแบบลุคเจ้าสาวเราก็อุ้ยสะดุดตาเพราะว่าด้วยความคุณควีนเขาจะมีความสง่ามีความสวยแล้วมันจะพุ่งออกมาแล้วคือเห็นในรูปอ่ะคือพุ่งเลยหนูก็เลยเนี่ยทักเลย ถ้าสะดวกก็แวะมา cast ได้นะคะ
อืมเนาะ
ใช่
น้องแตงกวาวันนั้นพอมา cast แล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะวันนั้นก็ยอมรับจริงๆว่าวันนั้นรีบมากๆเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากในมอค่ะแล้วก็รีบมา
อืม
cast เลยคือการแสดงหนูเป็นศูนย์มากๆจริงๆแล้วอ่านบทก่อนเข้าไป
อืม
cast ประมาณ10นาที15นาทีซึ่งความที่แบบลนและรีบมากๆหัวหนูจำอะไรไม่ได้เลยคือแบบอ่านแล้วมันไม่เข้าหัวเลยเพราะเราลนมากแต่พอเข้าไปทุกอย่างมันกลายแบบว่า มันเริ่มแบบค่อยๆดีขึ้นจนได้มาเล่นเป็นรอบที่3ได้เล่นคู่กับพี่เหนือหนูลืมหนูทิ้งบทเลยหนูวางบทลงแล้วเล่นกับเขาแบบว่า improvise ด้วยกันไปเลยแบบมันโอเคแบบว่าไม่ได้เกรงไม่ได้กดดันอะไรใช่
เขาเคยบอกไหมว่าเขาชวนเรามาตั้งแต่แบบในไอจีอะไร
บอกหนูแอบถามตั้งแต่แบบครั้งแรกที่แบบเราเจอกันว่าไปเจอมาจากไหนอะไรอย่างนี้ใช่
ตอนที่พี่เหนือเขาทักมาในไอจีตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือเขาอะเป็นดาราแล้วแบบเขาทัก
No
แบบเป็นไอจีแบบติ๊กถูกมาอุ๊ยเข้าไปดูอ้ายลูกสาวแม่กบประภัสราว้ายตายแล้วตื่นเต้นมากแล้วเราแบบรีบรีบตอบเขาตอนนั้นเลยค่ะแล้วก็พอเราติดต่อตกลงไปแล้วก็จะมีทีมหลังบ้านทักมาในการไป cast อีกรอบหนึ่งใช่
เนาะจนสุดท้ายได้มาร่วมงานกันพอได้มาร่วมงานกันจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะต้องมาเข้าคู่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของหนูด้วยแล้วก็เป็นการเล่นคู่กันครั้งแรกเพราะว่าเราเพิ่งเคยเจอกันก็เหมือนทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีมากๆเพราะว่าเหมือนพี่เหนือกับหนูเองก็ได้ไปแบบเวิร์กช็อปไปเรียนด้วยกันแล้วก็เจอด้วยกันบ่อยเคมีอะไรมันก็ค่อยๆคลิกเข้าหากันเรื่อยๆค่ะใช่เวลาเข้ากองไปก็มีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษากันตลอดแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปเลยเพื่อที่จะแบบไม่ให้เป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตข้างหน้าใช่ค่ะ
อย่างเรื่องนี้จะได้เห็นเคมีคู่นี้ยังไงบ้าง
ก็ต้องรอติดตามชมหรือเปล่า ก็คืออ่ะถ้าแฟนนิยายก็จะรู้อยู่แล้วว่าเคมีของคุณควีนกับน้องเบลก็จะคือจะชอบเถียงกันคุณควีนก็คือจะแบบเหมือน bossy เล็กๆ ส่วนน้องเบลก็จะคือเหมือนมีความเอาแต่ใจขี้เถียง แล้วก็จะได้เห็น moment ที่ทั้งสองคนเนี่ยเถียงกันได้ แล้วก็ moment อื่นๆ ความเข้มข้นหรือเส้นเรื่องอื่นๆ กับตัวละครอื่นๆ ก็ไปติดตามชมกันในซีรีส์นะคะ
น้องเหนือค่ะแล้วไปจีบพี่ๆเขามายังไงคะเนี่ยมันร่วมกันเยอะมากเรื่องเนี้ย
หูย หนูจีบแบบจีบทุกคนแบบว่าพี่คะหนูขอเถอะนะมันร้านนั้นนะหนูขอหนูนะแบบอยู่เลย
พี่เอียงพี่อ่านเนี่ยไปเอามายังไงคะ
พี่เอียงก็นู่นหนูก็แบบว่าแบบอ่ะมีคนรู้จักนิดๆฝากไปสะกิดหน่อยสะกิดให้
อ๋อเหร
เออ
หน่อยสะกิดหน่อยก็อ่ะจะสะกิดฝั่งนู้นที่สะกิดสะกิดสะกิดอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
อ อ่ะ
สะกิดใหม่แล้วตอนนี้
สะกิดไปแล้วอ่ะ
สะกิดไมค์
ก็สะกิดสะกิดแล้วก็ด้วยความที่พอเป็นซีรีส์เรื่องแรกหนูก็ เอาจริงๆก็คือ รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วหนูก็
ยังครับยังครับอันนี้เป็นน้องใหม่ทั้งหมด
ยังอ๋อยัง
โอ้โห
เลยครับน้องอั๋นน้องเอียงอะไรอย่างเงี้
ครับผม
น้องแทน
ยครับใช่
เออพี่น้องแท็กใช่ไหม
เขินไหมรุ่นใหญ่
ที่น้องแพ็ค
พี่น้องแท็ก
พี่น้องแอบ
คือต้องบอกว่าคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงคือทั้งกดดันแล้วก็ happy มากๆด้วยความที่พี่ๆทุกคนก็คือมี การแสดงคือแบบ
ประสบการณ์เนาะ
ประสบการณ์เยอะมากๆแล้วคือตัวเหนือก็เหนือนับว่าตัวเองก็มาเป็นศูนย์เหมือนกันนะเพราะว่าก็ห่างหายจากหน้าจอหรือการแสดงมานานคือเหมือนเริ่มต้นใหม่เหมือนกันแล้วก็คือต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆที่มาร่วมแสดงในเรื่องคน
ขอบคุณน้องเหนือครับ
เออ
โปรดของควีนทุกๆตัวละครทุกๆคนคือ ช่วยกันแบบว่า ส่งกันให้ไม่ว่าจะการบิวอารมณ์หรือโดยเฉพาะแบบว่าสมมติว่าเหนือเข้ากับพี่เอียค่อนข้างเยอะในเรื่องก็จะมีตัว
ครับ
character ก็จะมีการพูดคุยมีการเจอกันมี connection เยอะก็พี่เอียคือโห หนูแบบว่าคือบางใน scene บางทีอาจจะต้องเป็นเหนือลองร้องไห้พี่เอียร้องก่อนแล้วอะไรเงี้ย
น้องนำ
พยายามจะส่ง
เราใช่
ไปให้น้องคือต้องบอกว่า
ใช่
อ่ะแบบพี่ครับ
น้อง เหนือหรือว่าน้องแตงกวาเนี่ยมีความตั้งใจมากอยู่แล้วแต่บางทีด้วยความที่ว่าเป็นมือใหม่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องแรกเนี่ยบางทีการที่จะดึงออกมาใช้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ ถนัดมากนะ
อืม
บางทีเราก็แค่เหมือนแบบ พี่เห็นคนร้องไห้บางทีเราก็ร้องไห้ตามเนาะบางทีเราก็นำไปก่อนอะไรเงี้ยให้น้องเขาได้
อืม
ใช่
สบายมากยิ่งขึ้น
อ่าเรื่องนี้พี่เอ็มจะมารับบทอะไรยังไงบ้างฮะ
โอ้โหก็รับบทหนักเลยครับเพราะว่าก็คือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกับโบนิตาหรือว่าน้องเหนือเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเรื่องอยู่แล้วแต่พอเขาได้มาเจอกันเนี่ยเขาก็ลืมเราไปเลยไม่เห็นหัวเราทีนี้
อ่า เออ
เราก็เลยเกิดความเขาเรียกว่าพัฒนาของตัวละครเริ่มมีความคิดที่อาจจะแบบว่า รุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องลองไปติดตามดูว่าตัวละครเข้มนี้มันจะเดินถึงตรงไหนครับ
อืม พี่อ่านละ
ครับ
ยังไงยังไงฮะเรื่องนี้
ก็ รับบทเป็นคุณคิงฮะเป็นพี่ชายของควีน
อ่า อ่า
ก็ทุกอย่างก็มีน้องเป็นชีวิต
อ่า
รักน้องมากไม่ว่าน้องจะทำอะไรเราเป็นฝ่าย supporter น้องทุกอย่าง แล้วก็เป็นตัวกลางระหว่างคุณแม่กับลูกสาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะไม่ว่าจะมีอะไรก็ทะเลาะกันก็มาที่เรา นี่ทะเลาะกับแม่ก็มาที่เรา บริษัทมีปัญหาก็ที่เรา
เออ
เออ
รับจบอ่ะ
พรรคการเมืองทุกอย่างอยู่ที่เราหมด แต่สุดท้ายเราก็ให้น้องเขาเป็นฝ่าย เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนผลักดัน
อ่า
อะไรหรืออยู่เบื้องหลังอะไรอย่างนี้ครับผม
เนาะอันนี้ร่วมงานตั้งแต่ค่ายคุณแม่ยันคุณลูกนะคะ
ใช่ครับผมก็ได้อานิสงส์จากคุณแม่นะฮะโทรมาแล้วก็ลูกโทรมาบอกว่าอยากให้พี่อั๋นมาเล่นให้มาแบบดูน้องหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ตื่นเต้นน้องเหนือก็มีติ๊กถูกเราก็ตื่นเต้น
อะไร
ติ๊กถูกติ๊กถูก verify
ติ๊กถูก ใช่เราก็ตื่นเต้นเราติ๊กเราก็ตื่นเต้นว่าเอ้ยมี
ติ๊กถูกอีกแล้ว
อืม
น้องลูกของคุณแม่ทักมาโอ้เราเล่นเป็นลูกชายของคุณแม่เขาแล้วตอนนี้เรามาได้ร่วมงานกับลูกสาวอีก
อ่า อ่า
รู้สึกแก่เลย เรื่องแรกของช่อง7ก็เล่นเป็นลูกแม่กบ
อ๋อเหรอเรื่องล่าสุด
แล้วนี่ซีรีส์ยูริก็มาเล่นกับน้องเหนือก็เลยดีใจครับแล้วก็ได้กลับมาช่อง7ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ครับผมใช่
เออ มาถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับ คิดถึงมาก
เออคิดถึงว่าพี่เอ็มนี่ก็เรื่องแรกกับทางช่องเจ็ดใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับรู้สึกจริงๆรู้สึกดีใจมาก
เออ
อืม
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราอ่ะจะ happy เวลาที่ได้ร่วมงานนักแสดงใหม่เพราะว่าเขาจะมีความตั้งใจเรา
อืม
อืม
นึกถึงวันที่เราแบบ day one เนาะ
ใช่
นะ
มันตั้งใจความตั้งใจมันเต็มที่อยากมากองทุกอย่างมันตื่นเต้นไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะมัน
กระตือรือร้น
happy อีกอย่างหนึ่งคือ พอได้มา on ในแพลตฟอร์มของช่อง7เนี่ยมันมีคนดูเยอะฮะจะได้เห็นความสามารถเห็นความ
อืม
อ่า
ตั้งใจของน้องเขาแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
สี่
โอ้
เรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวร้องไห้นะ
จริงๆแต่ว่าจริงๆเพราะว่าอย่างน้องเหนือเนี้ยบางทีเล่นเสร็จแล้วเนี้ย
อ่า
ฉากร้องไห้อย่างเงี้ย cut ไปแล้วนะฮะร้องต่อไปอีก10 นาทีเพราะว่ามันยังอินอะไรอย่างนี้อยู่
inner เนาะ
ใช
อยากให้เห็นความตั้งใจในตรงนี้ของน้องๆเขาครับ
่
ร้องที่ร้องคือเลยคิวแล้วพี่เลยคิว
อ๋อดึกแล้ว
มันดึกแล้ว
อ๋อ
แบบพี่เอียงพี่เอียงสักทีสักทีสักทีไม่ไหวแล้วไม่
จะดีอยู่แล้วอ่าน
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ไหวแล้ว
อืม
อ่ะพี่ฝั่งนี้บ้างอ่ะพี่แทนนะยังไงครับมา
ครับ
ครับผม
ร่วมงานเรื่องนี้ได้ยังไง
ก็เหมือนก็ทางค่ายครับก็ติดต่อมา
อืม อืม
แต่ว่า เราตื่นเต้นเพราะว่าเป็นการพลิก character พออ่านบทแล้วมันรู้สึกน่าสนใจครับ เป็นอะไรที่เราไม่เคยเล่นเลย ก็จากที่เห็นมาก็จะแบบอ่ะผมก็จะเล่นเป็นคนดีซะส่วนใหญ่
อืมอืมเรื่องนี้ล่ะ
ก็เรื่องนี้ก็พลิก character ไปเลยครับผม ก็เล่นเป็นกองทัพ
อ่า
ก็เราก็จะเป็นเพื่อนกับพี่คิงกับ คุณควีนมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้แบบเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงแบบพลิกจากแบบเพื่อนรักกันกลายเป็นศัตรูอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็เป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่
ก็ต้องติดตามกัน
อืม
แบบน่าสนใจ
แต่ว่าก็จะมีเหตุผลที่แบบทำไมต้องเลือกทำไมแบบทำไมถึงติดต่อพี่มาเล่นบทนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะอะไรเขาได้บอกไหม
อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมเซอร์ไพรส์มากอ่ะ
เขาได้บอกไหม
ให้คุณผู้จัดเขาพูดดีกว่า
พูดได้หรือเปล่า
พูดได้พูดได้
ก็ คือตอนแรกเราก็หากองทัพ
อ่า
แล้วก็อ่ะโอเคอ่ะลองดูแล้วกันเฮ้ยคนนี้น่ากวนที่สุดก็เลย
อ๋อ
จิ้มเลยก็แบบมาแบบหน้าแรกมีประมาณ แปดหน้าปิดแปดรูปแปดรูปแล้วแบบโป๊ะคนนี้แหละ
อืม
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 กวนสุดละหน้าได้
ก็คือได้งานเพราะหน้าตาค่อนข้างกวนก็ถือว่าก็โอเคครับ
กวนอื้อ
ตรง character ตรง
เออ
เรา
character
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 เออพอได้ร่วมงานเห็นความตั้งใจเขายังไงบ้าง
เห็นความตั้งใจครับด้วยความที่อย่างเหนืออย่างเงี้ยก็คือเขาเคยมีผลงานมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าแตงกวาคือน้องใหม่เลย
อืม อืม
ก็จะแบบเป็นเคมีของเขาเวลาแบบเขาเล่นด้วยกันเขาสอนกันอะไรเงี้ยเราดู
อ๋อเหรอ
ผมนั่งดูผมแบบ
อมยิ้มเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ
นี่
คิดว่าแฟนคลับก็น่าจะชอบ
บางฉากแตงกวาให้อ่านให้แตงกวาสอนเลยนะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะยังไงเช่น
ไม่ใช่
แซวน้อง
เอ๊ะ ไม่แต่ว่าตอนทับ
พี่อ่านสอนพี่อ่านสอน
กับควีนเข้าก็เข้าด้วยกันเยอะใช่
ใช่ก็คือจะเข้าด้วยกันบ่อยครับน้องน้องก็จะแบบ
ตีกันบ่อย
อ่ะเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะแต่ว่าอ่ะเราก็เล่นมาบ้างใช่ไหมครับแต่น้องคือใหม่เลยแต่เวลาเข้าด้วยกันอ่ะคือแบบน้องสู้น้องไม่กลัวแบบน้องน้องไม่ทำให้รู้สึกว่าน้องตัวเล็กเลยแบบน้องพยายามตัวใหญ่เท่าเรา
อืม อืมอ่า
อะไรเงี้ยครับมันก็เลยเล่นกันสนุก
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเรื่องนี้ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องเหนือก่อนเลยนะก็
เออ
ครั้งแรกที่น้องติดต่อมาก็เขาบอกว่าอยากได้บริการหุ่นล่ำบึกเราก็คิดว่าอ๋อมันต้องบูแน่เลยที่ไหนได้พอรับเรื่องมาปุ๊บทั้งเรื่องที่ถ่ายไปบูแทบจะไม่มีเลยมันกลายเป็นแบบ
อ่า
ตัวละครผมรับตัว ในเรื่องครับเป็นสามนะครับเป็นเอาบริการของควีน
เป็นมือขวาเลย
เป็นมือขวาของควีนเลยคอยสืบเรื่องราวเป็นองครักษ์พิทักษ์ควีนเลย
No.
ยอมตายเพื่อควีนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งเรื่องแล้วพอมารับจริงๆบูแอคชั่นไม่มีกลายเป็นหวานรัก love โรแมนติกแล้วบึกบึกร่างกายเรา
เออเนี่ย
พี่โทษนะพี่โทษ
คือไม่ ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
พี่ดูไซส์ผม คือถ้าพี่มาบู๊กับผมเนี่ย คือมันตายตั้งแต่นึกออกไหมพี่มันคือมันไม่ match กันอ่ะ
แล้วพี่ดู ผมกับเขาผมตัวหักนะด้วยความแบบ
เออ พี่แค่อึดแค่เนี้ยคือผมก็ต้องหลบแล้วไง
ใช่
พี่สาว
เออ
ใช่
พี่ทาคือแบบว่าพอใจสุดปุ๊บแล้วคือแบบเหมือนแบบ
สูตรนี้แบบแทบขาดปีกหมดเลย
อ่า
ใช่ก็ต้องแบบอยู่กับคุณควีนอยู่ข้างคุณควีนตลอด
แล้วก็ความยากอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้คือปกติผมก็มีกับผลงานกับช่อง7มานานตั้งแต่ปี60มีมาเรื่อยๆแล้วก็พอมาเรื่องนี้จากที่เคยเล่นบูระเบิดภูเขาเผากระท่อม
เออ
เรื่องนี้กลายมาเป็น
เนาะ
ใส่สูทอยู่ในเมืองไม่ได้บูไม่
อืม
หวานใสเลยอ่ะ
ได้อะไรเลยหวานจ๋าคือใส่สูทเรียบร้อยดูผู้ดีกลายเป็นมานั่งดูบทยากว่ะบทยากจังเลยทั้งที่บทมันแทบจะ อย่างแทนเล่นดีเป็นเล่นร้ายใช่ไหม
อ่า
ครับ
ไม่ยากแต่ที่เล่นบูแอคชั่นแต่มาเล่นเรียบๆนิ่งๆติ๋มๆอยู่ในเมือง
อ่า
ครับผม
คือแบบ เหนือเขียนบทพี่ผิดหรือเปล่าลุงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
แต่ว่า
ก็ดีสนุก
อย่างพี่สาวก็เขาจะมี
ครับ
character ของเขาที่
มันจะมีความกวนความ
จะมีใช่ของเขามาแบบ
ทะเลนอยู่ในเรื่องคอยสืบเรื่องราวคุณโบนิตาให้กับควีนว่ากำลังทำอะไรอยู่นู่นนี่นั่นนะเราเป็น
อืม
spy ให้นะครับนะสนุกครับสนุก
เนาะเออ ถามหน่อยเรื่องสี่เรื่องเนี้ยอย่างเรื่องมันใหม่เนาะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างแบบถ้าติดตามเลย
ก็เรื่องราวของคนโปรดของควีนนะคะก็คือเป็นเรื่องราวของอ่ะคุณควีนและโบนิตานะคะก็ถ้าเล่าคร่าวๆก็คือทั้งสองคนเนี่ยคือคุณควีนที่ดูเหมือนจะเพียบพร้อมทุกอย่างแต่ก็มีความ ที่มีบางอย่างในชีวิตที่เป็นจุดที่ทำให้เขามีแบบมีปม ซึ่งส่วนฝั่งโบนิตาก็คือมีชีวิตที่แตกต่างกัน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณควีนคือแบบวู้โบนิตาคือแบบโว้อย่างนี้เลย แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรที่ขาดเหมือนกัน ซึ่งพอทั้งสองคนเนี่ยได้มาเจอกัน ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆทำให้ทั้งคู่ค่อยๆเติมเต็มกันไปค่อยๆเติมเต็มกันไป ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็บอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ารักกันตอนไหน ซึ่งเราก็จะได้เห็นตัวเนื้อเรื่องเนี่ยค่อยๆดำเนินไปแล้วดู character development แล้วก็ relationship ของ connection ทั้งตัวละครโบนิตาควีนหรือว่า character คนอื่นๆ ทุกคนคือมีเส้นเรื่องที่ เข้มข้นจนเดือแบบ เดือไม่ไหวแล้วคือเหนือค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวละครทุกๆคนเลยเหนืออยากให้ทุกคนแบบว่ามีสปอตไลท์แล้วมี shine มี part ของตัวเองมีมุมมีมิติของทุกตัวละครเนี่ยก็คือจะแตะทุกๆตัวละครสำหรับคนดูทุกๆคนเลยค่ะ
เนาะพอมันเป็นแบบ girl love เนาะเราแบบรับส่งกันยังไงอะ คู่เราเลย
คือเหนือกับแตงกวาก็อย่างที่น้องบอกคือเรา work มาด้วยกันตลอดตั้งแต่วันแรกที่โอเคแตงกวา เธอเป็นคุณควีนนะแล้วเราจะเป็นโบนิตาเราก็คือ work ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก ผมอีกรอบ
เนี่ยผมเห็นอะไรแบบนี้ที่กองแล้วผมแบบ
คือเราก็ทำงานด้วยกันแล้วเราก็พยายามกันมากแล้วคือเหนือก็เห็นความพยายามของน้องด้วยความที่น้องก็ใหม่เหนือก็ใหม่เราก็พยายามด้วยกันทั้งคู่แบบไม่ว่าจะมาซ้อมบทด้วยกันมาแบบ spend time ด้วยกันเพื่อแบบเหมือนทั้งละลายพฤติกรรมด้วย break the ice ด้วยแล้วก็อยากให้เราใกล้ชิดแล้วก็ ทำงานให้มันแบบว่าเรียกว่าอะไรอะ smooth ใช่ smooth ที่สุดใช่
ในความกดดันไหมคะ
ก็กดดันมากๆค่ะ ไม่ใช่นอกจากพี่เหนือคนเดียวก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่พี่ๆทั้งเรื่อง
รุ่นใหญ่
รุ่น
เลย
แล้วยัง
ใหญ่อีกแล้วรุ่นน้องรุ่นเล็ก
คือแบบเราเห็นผลงานจากพี่ๆเขามาทุกคนเลย แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะกดดันกับเรื่องนี้ แต่ก็พยายามมากๆแบบพยายามปรึกษาพี่เหนือปรึกษาพี่ๆทุกคน แล้วก็ทำการบ้านให้แบบมากขึ้นกว่าคนอื่นด้วย ใช่เพราะว่าเวลาเข้ากองเรื่องเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะจะได้ชมกันแล้ววันอาทิตย์นี้
ใช่ค่ะ
ให้ฝากเพื่อติดตามหน่อยได้ไหมอ่ะเริ่มจากใครก่อนได้เลย็
ค่ะก เหนือนะคะแตงกวาพี่เอียงพี่อ่างพี่แทนเนอะอ่ะพี่แฮกเนี่ยเป็นตัวแทนทุกคนนะ
เป็นตัวแทนเนาะ
ครับ
คะก็ฝากติดตามซีรีส์คนโปรดของควีนนะคะ หรือว่า Dangerous Queen The Series นะคะ ทางช่อง 7HD นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ดูสามารถดู Uncut Version ได้ใน YouTube ของทางบริษัทนะคะ แสงเหนือ Entertainment นะคะ แล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย ทั้งทีมงานและนักแสดงทุกคนเราตั้งใจ แล้วก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนที่ได้รับชมเรื่องนี้ก็คือ ดูแล้วมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับพวกเราค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ